ไปที่จังหวัดเลยนะครับมีหนุ่มนักศึกษาคนหนึ่งที่นั่นเนี่ยนะครับอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการคือจะก่อไฟเตาถ่านเพื่อจะทำกับข้าวเนี่ยครับปรากฏว่าก่อไฟเท่าไหร่ก็ไม่ติดสักทีนะจู่ๆเพื่อนที่อยู่ข้างๆเนี่ยก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น กลายเป็นว่าคือระเบิดนิ้วขาดเลยนะครับเพื่อนบอกว่าเขาน่าจะใช้ประทัดในการก่อไฟ
อ้าว ค่ะ
นี่นะฮะเสียงมันดังสนั่นเลยนะครับได้ยินกันไปหลายบ้านเหมือนกันนะอย่างเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายชาวบ้านแตกตื่นกันเลยครับได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเรียกว่าหม้อแปลงระเบิดทิศทางมาจากบ้านหลังนี้ครับที่ตำบลกุดป่องอำเภอเมืองเลยเข้าไปตรวจสอบนี่ครับเจอเตาถ่านหม้อหุงข้าวข้าวของต่างๆ กระจัดกระจายเกลื่อนพื้นบ้านเลยครับโดยจุดที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักบริเวณกระจกหน้าต่างครับแตกไปทั้งบานฝ้าเพดานพังเสียหายเป็นวงกว้าง ก็น่าจะแรงอยู่นะครับแรงระเบิดเนาะ ระดับฝ้าเพดานอยู่ข้างบนน่ะแตกเสียหาย ผู้บาดเจ็บคือนายเอกไทยอายุ 21 ปีนะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดคือมือข้างขวาเนี่ยนิ้วขาดไป 5 นิ้วเลยครับ
ฮะ
ไปหมดเลย 5 นิ้ว
โอ้โฮ
หลังเกิดเหตุทางกู้ชีพก็มารับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเลยครับ
ทำอะไรกัน
เพื่อนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เล่าว่า
ผมล้างจานเพิ่งเสร็จพอดี
ตนเองกับผู้บาดเจ็บเป็นเพื่อนกันแล้วก็ก่อนเกิดเหตุก็ชวนกันมาทำกับข้าวกินที่บ้านครับ
เหรอแล้วเพื่อนเราเจ็บหนักไหม
ค่ะ
โดยผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นคนรับหน้าที่ก่อไฟเตาถ่านเพื่อใช้ทำกับข้าวส่วนตนเองเนี่ยไปล้างจานห่างออกไปประมาณ 3 เมตร จู่ๆเสียงดังระเบิดโอ้โหสนั่นเลยจนหูอื้อ
อืม
สิ้นเสียงหันไปเห็นนะนายเอกไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บมีเลือดไหลออกมาเต็มมือ ก็ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าเกิดจากอะไรนะครับ ชายอายุ 19 ที่เป็นเพื่อนเนี่ยบอกว่าผมก็ไม่เห็นกับตานะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะว่าช่วงที่เพื่อนก่อไฟเนี่ยใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงแต่สันนิษฐานว่าน่าจะก่อไฟเตาถ่านไม่ติดคงใช้ประทัดไม่ทราบชนิดใส่ลงไปในเตาเป็นเหตุให้เกิดระเบิดขึ้นครับ
เรามี ภาพเพื่อนเราใน Facebook ไหม
จุดไฟเตาถ่านนี่แหละครับพี่
เตาถ่าน
ครับ
เสร็จแล้วยังไงมันระเบิดได้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันครับผมล้างจานเพิ่งเสร็จพอดี
เหรอแล้วเพื่อนเราเจ็บหนักไหม
แล้วมันก็เกิด ก็ นิดหน่อยครับแล้วก็มือหายไปเลยครับมือ
อ๋อมือหายไปเลยเหรอ
นี่มือหายไปเลยนิ้วหายไปเลย5 นิ้วนะครับยังไงก็ระมัดระวังด้วยแต่ว่าเรื่องของสาเหตุจริงๆเนี่ยเดี๋ยวรอทางผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นเผื่อจะได้ให้ข้อมูลกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ